อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ปล่อยจอยรอหนีแมนยู สื่อแฉเจดอนซานโชไม่สนโดนตัดพ้นทีมท่องราตรีกับลูกนักมวยดัง เจดอนซานโชดาวเตะแมนยูไนเต็ดโดนแฉออกเที่ยวไนท์คลับกับลูกชายไมค์ไทสันตำนานนักมวยดังของโลกแบบชื่นมื่นดูไม่เหมือนนักเตะที่กำลังหมดอนาคตหลังถูกเอริกเทนฮากตัดออกจากทีมและโดนต้นสังกัดลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับทีมชุดใหญ่ เจดอนซานโชดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนับตั้งแต่ที่เขามีปัญหากับเอริกเทนฮากนายใหญ่ชาวดัตช์เมื่อช่วงต้นกันยาที่ผ่านมาหลังดาวเตะรายนี้ออกมาโพสต์ข้อความสวนกลับเทนฮากว่าเจ้าตัวตกเป็นแพ้รับบาปกรณีถูกอ้างว่าซ้อมไม่ดีจนโดนตัดชื่อออกจากทีมในเกมเยือนเอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันที่ 3 กันยาทำให้นักเตะถูกแบนจากทีมชุดใหญ่ไปในที่สุดและดูเหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลย ขณะเดียวกันสโมสรก็เพิ่มมาตรการลงโทษหนักด้วยการสั่งห้ามเจดอนซานโชใช้สิ่งอำนวยความสะดวกและเข้าไปรับประทานอาหารในส่วนของทีมชุดใหญ่โดยต้องไปกินอาหารกับนักเตะดาวรุ่งเท่านั้น ซึ่งเหตุผลที่ทำแบบนั้นเนื่องจากนักเตะดื้อแพ่งไม่ยอมขอโทษเทนฮาก จากสถานการณ์ดังกล่าวปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าเตรียมลอยแพซานโชในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมซึ่งหากเจ้าตัวปฏิเสธที่จะขอโทษเทนฮาก ล่าสุดดูเหมือนสถานการณ์จะแย่ลงเมื่อเดอะซันสื่อจอมแฉอังกฤษตีข่าวว่าซานโชเที่ยวไนท์คลับแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนกับอาเมียร์ไทสันลูกชายของไมค์ไทสันอดีตตำนานนักมวยดังของโลกช่วงที่ฟุตบอลลีกหยุดพักหลีกทางให้กับทีมชาติ ชาวคลับคนหนึ่งกล่าวว่าคุณไม่มีทางเดาได้เลยว่าอาชีพการงานของเจรอนกำลังตกต่ำเมื่อเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าตลอดทั้งคืน เจรอนและอาเมียกำลังมีช่วงเวลาที่ดีเป็นการจับคู่ที่ไม่น่าเป็นไปได้เลยเราไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นพวกเขา เจรอนไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษดังนั้นผมคิดว่าเขามีเวลา1สัปดาห์ในการตัดผม ซันเดอร์แลนด์เล็งยืมแข้งแมนยูหลังมีข่าวเตรียมปล่อยตัวเดือนมกรา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนจะปล่อยอามัดเดียโลออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกรานี้โดยมีทีมจากซันเดอร์แลนด์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่ให้ความสนใจ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกพร้อมจะปล่อยอามัดเดียโลปีกดาวรุ่งให้กับทีมที่สนใจยืมตัวใช้งานในเดือนมกราท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับซันเดอร์แลนด์ทีมดังในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ซันเดอร์แลนด์เคยยืมแข้งรายนี้ไปใช้งานเมื่อซีซั่นที่แล้วซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ลงเล่น 42 นัดทำไป 14 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ล่าสุดแจ้งว่าซันเดอร์แลนด์ยังคงให้ความสนใจอามัดเดียโลและต้องการดึงตัวไปร่วมทีมในเดือนมกราเพื่อทดแทนแข้งที่ได้รับบาดเจ็บระยะออกจากทีม นอกจากทีมแมวดำแล้วบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเบอร์สลีย์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะพลาดการคว้าดาวเตะแมนยูในครั้งนี้